สวัสดีครับน้องชายเสาเอก
สวัสดีครับ
เปิดหน้าดูหน่อยได้ไหมยิ้มคนเดียวโอเคเป็นไงยิ้มหน้าตาแบบนี้แสดงว่ามั่นใจ
<laughs> วันนี้ก็มามั่นใจครับ
มามั่นใจนะแต่ว่าต้องมาเสียใจที่เวที
ใช่ครับ ครับ
เกิดอะไรขึ้นน้องดีเซลเล็กถอนแล้ว
ก็
รู้ตอนไหนรู้ตอนไหน
เขาบอก เพิ่งมารู้ตอน จะมาล่ำเนินเนี่ยครับ
มาถึงเวที โอ้โห fail เลยเนาะ
ครับ
ตั้งใจมาอย่างดีเลย
ใช่ครับ
ตั้งใจมาเอาแชมป์ รู้สึกไงตอนนี้
ก็รู้สึกเซ็งนิดนึงครับ
เซ็งเนาะซ้อมมาไม่ได้ชกกันเนาะ
ครับ ครับ
จริงๆถ้าได้ชกเราคิดว่าเกมจะออกมาแบบไหนน้อง
ก็ น่าจะสนุกครับ แล้วผมก็ว่าก็มั่นใจครับว่าไฟล์นี้ก็ซ้อมมากับเดือนครับ
ถ้าเราไม่ใช่คู่เอกไม่ได้มาชิงแชมป์จริงๆเอามวยเสริมมวยแทนมันก็ชกได้เนาะแต่นี่มันเป็นคู่เอกอะ
ใช่ครับ ไม่พูดเองครับ
จะเอามาแทน
มันก็เลยแบบหายากไงใช่
หายาก โอ้โหซ้อมกี่เปอร์เซ็นต์ไฟนี้
โอ้เต็มร้อยครับ
ร้อย หมดอะเนาะ
ใช่ครับ
แต่ว่าเหตุการณ์แบบนี้มันก็กำหนดไม่ได้อยู่แล้วนะ
ใช่ครับ
อ่ะมีอะไรจะพูดกับแฟนคลับ FC ที่รอเชียร์เราวันนี้หน่อยน้อง
ก็ ขอโทษ FC ทุกคนครับก็วันนี้ตัวเองไม่ได้ต่อยครับก็ไฟต์หน้าก็ ต่อยก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ครับผมน้องสู้ๆนะครับผม
โอ้ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ เสาเอกศิษย์เชฟบุญธรรมครับมาถึงเวทีแล้วแต่ว่าไม่ได้ชก